ของดีแบบนี้เจอแล้วอย่าพลาด ไม่ต้องรอจนกว่าจะต้องใช้แล้วค่อยมาหา จะไม่มีแล้วนะ
ฉันไม่ชอบเลยเวลาคนใช้ผ้าตะเกียบหรือมีดทำครัวเปิดฝาขวด ที่บ้านเราถ้าคุณรักภรรยาจะมีเครื่องเปิดฝาอเนกประสงค์อยู่เสมอ ดูสิมันใหญ่ขนาดนี้แต่ก็ยังมีคนคิดว่ามันแพง จริงๆ แล้วแม้แต่ที่เปิดขวดธรรมดายังไม่ถูกเท่านี้ และความสามารถของมันนั้นยอดเยี่ยมมากจนคุณคาดไม่ถึงเลย ฝาขวดใหญ่เล็กในชีวิตประจำวันรวมถึงเบียร์ ซอสเผ็ด ข้าวต้มแปะสมบัติและกระป๋องเนื้อ แม้แต่สาวน้อยที่เปิดกระป๋องไม่ได้ ใช้มันก็ได้อย่างง่ายดาย ใช้งานได้ดีมาก เครื่องเปิดฝาขวดดีขนาดนี้ วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลาง มั่นใจคลิกดูรายละเอียดด้านล่างแล้วสั่งซื้อได้เลย
หากคุณพลาดโปรโมชั่นครั้งนี้ ราคานี้จะไม่มีอีกแล้ว นี่คือที่เปิดขวดสแตนเลย์ที่ขายดีในไลฟ์สดเมื่อ 2 วันก่อน วันนี้เราขายตรงจากโรงงาน รีบซื้อเลย รีบๆ
สิ่งประดิษฐ์ของคนญี่ปุ่นดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฝาขวดใหญ่หรือเล็ก เพียงแค่บิดเบาๆ ก็เปิดได้เลย ฉันไม่ชอบเลยเวลาคนใช้ผ้าตะเกียบหรือมีดทำครัวเปิดฝาขวด ที่บ้านเราถ้าคุณรักภรรยาจะมีเครื่องเปิดฝาอเนกประสงค์อยู่เสมอ ดูสิ มันใหญ่ขนาดนี้ แต่ก็ยังมีคนคิดว่ามันแพง จริงๆ แล้วแม้แต่ที่เปิดขวดธรรมดายังไม่ถูกเท่านี้ และความสามารถของมันนั้นยอดเยี่ยมมากจนคุณคาดไม่ถึงเลย ฝาขวดใหญ่เล็กในชีวิตประจำวัน รวมถึงเบียร์ ซอสเผ็ด ข้าวต้มแปะสมบัติและกระป๋องเนื้อ แม้แต่สาวน้อยที่เปิดกระป๋องไม่ได้ ใช้มันก็ได้อย่างง่ายดาย ใช้งานได้ดีมาก